สวัสดีทุกคนนะครับ ก็กลับกันมาอีกครั้งนะครับผมกับเกม Genshin Impact นะ วันนี้ก็จะเป็น quest เปิดดันนะครับผมน้ำแข็งกับดันน้ำนั่นเองนะครับผมก็คือเป็นเซตน้ำแข็งกับเซตน้ำที่เพิ่งเปิดมาใน patch ล่าสุดนะครับผม ก็มาดูวิธีการทำ quest แล้วก็จุดต่างๆ ในการทำ quest อย่างละเอียดเลยแล้วกันนะครับผมมันเป็นคลิปที่ผมอัดไว้เนาะเดี๋ยวผมจะเปิดคลิปแล้วก็อธิบายไปด้วยแล้วกันนะครับผม เริ่มแรกเลยนะครับ เราจะรับมาจาก Iris นะครับผม เอ็น พี ซี ชุดสีเขียวนะครับผมนะ หลังจากนั้นเนี่ยมันจะมีวงให้นะครับผมให้เรามาบริเวณนี้ minimap บนซ้ายนะ เดี๋ยวผมซูมให้ดูนะครับ ก็คือเมื่อเรามาถึงจุดแถวนี้เนี่ยให้เราหาตีแร่นี้ นี่นะครับผมตีแตกแล้วก็เก็บมานะครับ แล้วก็ตัวเราเนี่ยมันจะมีออร่านะครับผมสีแดงๆล้อมรอบตัวอยู่นะครับผมนะสังเกตรอบตัวตัวละครผมนะครับผมนะก็คือ ตีแร่เสร็จแล้วก็เก็บมานะครับผมมันจะมีออร่าแบบนี้นะแล้วก็ให้เราไปละลายน้ำแข็งนะครับผมตรงนี้นะ นี่นะครับผม หลังจากนั้นก็ไปหาลูกอื่นนะครับผมเพื่อจะมาละลายก็คือให้ครบทั้งสี่ลูกนะครับมันจะอยู่บริเวณรอบๆอ่า จุดที่เขาวงอยู่นี่แหละนะครับผมนะ ลูกที่สองเนี่ยผมวิ่งอ้อมขึ้นมาด้านบนนะครับผมตามในคลิปเนาะ ก็ลูกนี้นะครับผมนะสีแดงๆนะแล้วก็ ตีลูกนี้แล้วก็เก็บไปเอาไป ละลายหินตรงกลางเหมือนเดิมนะครับผม นี่นะครับ อ๋อตรงนี้มีอันนี้อีกอย่างหนึ่งนะครับถ้าใครขี้เกียจวิ่งกลับมาหรือล่อนกลับมาตีแบบนี้เนี่ยใช้ธนูยิงก็ได้นะครับผมก็คือหลักการของมันก็คือให้เราตีหินนะครับผม ให้ตัวเราเนี่ยติดอ่าเป็นออร่าสีแดงๆรอบตัวอยู่นะครับผมแล้วก็โจมตีธรรมดาไปที่อ่าเป้าหมายนะครับผมก็คือหินที่เราจะละลายนั่นเองนะครับผม อีกลูกหนึ่งก็อยู่บริเวณนี้แหละรอบนี้ถ้าเราเดินหาดูนะครับผมในวงสีเหลืองๆนี้นะ ก็เก็บไปแบบนี้นะครับแล้วก็ไปละลายนะครับอันนี้ลูกที่สามเนาะ ส่วนอีกลูกหนึ่งจะอยู่ด้านหลังนี้เลยนะครับผมด้านหลังนี้เลยนะครับ นี่นะครับผม โอเคจุดนี้จะเรียกว่าเป็นจุดเปิด quest แล้วกันนะครับผมเมื่อเรา เปิดจุดนี้เสร็จเนี่ยมันก็จะเป็นต้นไม้สีแดงขึ้นมานะครับผมก็ให้เราหา อ่าลูกแก้วสีแดงเนี่ยนะครับผมให้มาให้มาเหมือนกับบริจาคเสานะครับผมเหมือนกับการถวายเสานั่นแหละแต่เป็นรูปอ่าแบบใหม่นะครับเอามาถวายต้นไม้เนาะ เมื่อเราเปิด quest ตรงนี้เสร็จเนี่ย quest มันจะส่งต่อให้เรามาบริเวณจุดนี้นะครับผมนะ นี่นะครับผม เดี๋ยวผมตัดไปตรงที่ผมเปิด map เสร็จแล้วละกันนะครับ โอเคนะครับผมก็บริเวณนี้นะครับ มันจะเป็นลักษณะแผนที่แบบนี้นะครับผม เพื่อนๆถ้ายังไม่ได้เปิดเนี่ยมันจะมืดอยู่ใช่ไหมครับผมให้เพื่อนๆวิ่งตามเส้นแบบนี้นะครับผมประมาณนี้นะ ตรงนี้เป็นต้นไม้ที่เราเปิดใช่ไหมครับผมวิ่งเลยมานะครับผมอ้อมขึ้นมาแบบนี้เนาะ แล้วมันจะมีทางแยกขึ้นมาตรงนี้นะครับแล้วมันจะมี puzzle ตรงนี้นิดนึงนะครับผมให้ลงไปเก็บของเนาะอันนี้ไม่ยากเท่าไหร่นะครับแค่ฆ่า monster นะ แล้วก็มาบริเวณจุดนี้นะครับผม เมื่อมาถึงบริเวณจุดนี้เนี่ยให้เพื่อนๆตีแร่สีแดงเหมือนเดิมนะครับผมแล้วก็เก็บออร่าไปแล้วก็วิ่งตามในคลิปนี้เลยนะครับผมก็คือเก็บ แล้วก็ให้วิ่งขึ้นขึ้นด้านข้างนะครับ ที่จริงวิ่งวิ่งลัดไปทางนี้เลยก็ได้นะครับผมผมวิ่งอ้อมไปนิดนึงนะ แล้วก็ทางด้านขวานะครับ บริเวณจุดนี้นะครับผมมันจะมีน้ำแข็งเกาะอ่า กลไกตรงนี้อยู่นะครับผมให้เราเอา ผลึกสีแดงที่เราเก็บมาเนี่ยให้มาอ่าละลายน้ำแข็งตรงนี้นะครับ เมื่อเราละลายน้ำแข็งตรงนี้เสร็จเนี่ย มันจะมีลมนะครับผมลมออกมาตรงกลางนะครับผมนี่นี่นะครับผมมันจะมีลมออกมาตรงกลางแล้วก็ให้เราล่อนขึ้นลมตรงนี้ไปนะครับ เมื่อร่อนขึ้นมานะครับผมก็มันจะมีหิน สีแดงเหมือนเดิมนะครับผมก็ให้เราตี แล้วก็เก็บ ผลึกมานะครับแล้วก็ตรงเสาวาร์ปนะครับผมเสาวาร์ปเสาใหญ่เนี่ยมันจะมีน้ำแข็งเกาะอยู่นะครับผมให้เราเอาผลึกอันนี้เนี่ยไปละลายน้ำแข็งที่เกาะเสาเสานั้นนะครับผม ในคลิปเนี่ยผมก็ใช้ธนูยิงนะครับผมนะนี่ สังเกตตัวละครของผมนะครับมันจะมี ผลึกออร่าอยู่นะครับผมนะ ก็โจมตีไปเลยนะครับผม นี่ให้เรายิงไปจากตรงนี้ได้เลยนะครับผมโจมตีไปน้ำแข็งมันก็จะละลายเนาะ แล้วก็ไปเปิดเสาได้เลยนะครับผมหลังจากนั้นก็ให้ไปวิ่งอ่า ไปจุด quest ได้เลยนะครับผม ตรงนี้นะครับผมเมื่อเราวิ่งมาถึงอ่ามันจะมีลมตีเราออกมามาให้เราวิ่งเข้าไปเนาะ เมื่อเราถึงตรงนี้เสร็จเนี่ยมันก็จะให้เรากลับไปอ่าคุยกับ เอ็น พี ซี นะครับผมนะไอริสนะครับผม เมื่อเราคุยกับไอริสเสร็จแล้วเนี่ย quest มันจะบอกว่าให้เราไปละลายชิ้นส่วนทั้งหมดสามจุดใช่ไหมครับผมจุดแรกก็คือจุดที่อ่าเป็นต้นไม้นั่นเองนะครับผม ส่วนจุดที่สองเนี่ยจุดที่สองจะอยู่บริเวณอ่า teleport จุดนี้นะครับผม นี่นะครับผมเมื่อมาถึง teleport จุดนี้เสร็จเนี่ย ก็ให้เพื่อนๆวิ่งเข้ามาด้านในเลยนะครับผมอันนี้เนี่ยจะเป็นจุดอ่าละลายน้ำแข็งผลึกจุดที่สองนะครับผม ให้เพื่อนๆโดดลงปล่องนี้ไปเลยนะครับ เมื่อเพื่อนๆเข้ามาด้านในแล้วเนี่ยให้กระโดดลงไปข้างล่างสุดเลยนะครับผม ตรงนี้นะครับผมให้กระโดดลงไปเลยนะครับผมที่จุดละลายจุดที่สองจะอยู่ตรงกลางด้านล่างตรงบริเวณนี้นะครับ เงื่อนไขการเคลียร์ก็คือมันจะมีดาบนี่นะครับผมปักอยู่ตรงกลางน้ำแบบนี้นะให้เพื่อนๆมาเริ่มท้าทายตรงนี้เพื่อทำการปลดบาเรียนะครับผมที่มันล้อมรอบ ผลึกน้ำแข็งอยู่ เพื่อที่เราจะละลายน้ำแข็งจุดที่สองของเราได้นะครับผม เมื่อเรากำจัดเสร็จหมดแล้วเนี่ยบาเรียที่มันปกคลุมก้อนน้ำแข็งที่เราจะละลายเนี่ยมันก็จะหายไปนะครับผมหลังจากนั้นเนี่ยเราก็ไปตีผลึกสีแดงเพื่อไปละลายเหมือนเดิมนะครับผมสี่ลูกนะ ลูกแรกก็อยู่ใกล้ๆเลยนะครับผมอยู่บริเวณนี้นะครับ ก็มาตีได้เลยเนาะ เหมือนเดิมนะครับผมก็โจมตีธรรมดาไปที่ผลึกที่เราจะละลายนะครับ ผลึกที่สองนะครับก็อยู่บริเวณ ไกลไปอีกนิดนึงนะครับ ก็เหมือนเดิมนะครับถ้าเราไม่อยากวิ่งกลับไปตีเนี่ยใช้ธนูยิงได้นะครับผมใช้ธนูยิงได้นะ นี่นะครับผมผมใช้ธนูยิงเนาะ แบบนี้เลยนะครับผมก็คือเก็บผลึกแดงก่อนแล้วก็ยิงนะครับ ผลึกที่สามนะครับผมให้เราวิ่งอ้อมไปด้านหลังนะครับ นี่นะครับเมื่อเราอ้อมมาถึงด้านหลังเนี่ยจุดสังเกตนะครับมันจะมีหินที่เราตีแตกได้กับ มีซากของรุนกาดนั่งอยู่นะครับผมแล้วก็มันจะมีหินอยู่ตรงนี้นะครับให้เราตีหินเนาะ หลังจากตีหินเราก็จะมีผลึกด้านในอีกหนึ่งผลึกนะครับให้เรา เก็บตรงนี้ไป ละลายน้ำแข็งนะครับผม นี่นะครับผมก็จะได้สามจุดแล้วเนาะ จุดต่อไปนะครับให้วิ่งอ้อมมาด้านหลังแต่เป็นอีกฝั่งหนึ่งนะครับผมนะ แล้วก็ขึ้นไปทางด้านขวานะครับผม ตรงนี้เนาะวิ่งขึ้นมานะครับเหมือนเดิมนะครับ ทีนี้เราก็จะได้สองจุดแล้วนะครับผมอันนี้เป็นจุดที่สองนะครับ นี่นะครับผมละลายชิ้นส่วนทั้งหมด สองทับสาม แล้วนะครับผมโอเคนะครับเดี๋ยวผมตัดไปตรงจุดสุดท้ายเลยแล้วกันนะครับ จุดที่สามนะครับจะอยู่บริเวณนี้นะครับผมนี่นะครับ เนี่ยเมื่อเรามาถึงก็จะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับ เป็นลานกว้างๆนะครับผมมี puzzle อะไรนิดหน่อยแล้วก็มี Rune Guard เฝ้าอยู่นะครับผม ก็ให้เรากำจัด Rune Guard ทั้งสองตัวไปนะครับผมหลังจากกำจัดเสร็จเนี่ยมันจะมีกลไกให้เรากดเปิดอยู่นะครับผมเป็นลักษณะเป็นลูกไฟลอยอยู่บนกลไกนะให้เรากดนะครับอ่า ให้เปลี่ยนตัวธาตุน้ำแข็งนะครับผมมาก่อนสักหนึ่งตัวนะครับเพราะว่าเราต้องใช้ตัวธาตุน้ำแข็งในการเปิดกลไกเนาะอย่างผมก็เปลี่ยนเอาขยะเข้านะครับผม กลไกตรงนี้ก็คือนะครับให้เราดูตรงลูกไฟนะครับว่ามันลำดับการลอยของมันอะ ไปตรงเสาไหนบ้างนะครับเราก็ใช้ธาตุนะครับผมไปตีเสาตามลำดับที่ลูกไฟมันลอยไปได้เลยนะครับผม เมื่อเราเปิดกล่องแล้วเนี่ย มันก็จะมี Rune Guard ออกมาอีกสองตัวนะครับผมก็ให้เรากำจัดไปนะครับผม เมื่อเรากำจัด Rune Guard ทั้งสองตัวเสร็จแล้วเนี่ยไอตัวใหญ่สุดมันก็จะลุกขึ้นมานะครับผมนะก็ให้เรากำจัดเหมือนเดิมนะครับผม เมื่อเรากำจัดเสร็จแล้วนะครับผมอ่าตรงกลางนะครับผมน้ำแข็งตรงกลางมันก็จะถล่มลงไปแบบนี้นะครับ ให้เรากระโดดลงไปได้เลยนะครับผม พอเราลงมาข้างล่างเนี่ย มันก็จะมีหินผลึกสีแดงเหมือนเดิมนะครับก็ให้เราเก็บไปแล้วก็ไปโจมตี ละลายน้ำแข็งตรงกลางนะครับผม ผลึกรอบๆมันจะมีอยู่สามผลึกนะครับ ตามในคลิปเลยนะครับผม อ่าส่วนอีกผลึกหนึ่งเนี่ย มันจะอยู่ในประตูลูกกรงนะครับผมทางนั้นนะครับผมทางด้านนั้นนะ นี่นะครับผมอยู่ในประตูลูกกรงตรงนี้นะครับ ก็คือให้เราพาวิญญาณเนี่ย ไปเปิด ประตูกรงตรงนั้นก่อนนะครับผม วิญญาณแรกมันก็จะอยู่บนน้ำแข็งตรงนี้นะครับผมก็พามันไปเปิดได้เลยนะครับ ส่วนวิญญาณอีกอันนึงเนี่ย ให้เราวิ่งอ้อมมาด้านหลังนะครับผมนี่นะครับมันจะมีน้ำแข็งอ่าลูกเล็กนะครับผมด้านทางด้านซ้ายตรงนี้นะครับผมนี่นะ ให้เราใช้ไฟละลายมันนะครับผม อันนี้มันตกลงมานะครับผมยิงทิ้งเฉยๆนะนี่นะครับเรามันจะมีวิญญาณลอยออกมานะครับให้เราพาไปตรงกรงนั้นเนาะ นี่นะครับเมื่อพาวิญญาณดวงที่สองมานะครับประตูกรงนี้ก็จะเปิดออกนะครับ ก็เปิดหีบสมบัติปกติเลยนะครับแล้วมันก็จะมีผลึกสีแดงนะครับผมอีกลูกหนึ่งให้เรานำไปละลายน้ำแข็งนะครับผม ก็จะละลายน้ำแข็งครบทั้งสามจุดแล้วนะครับผม เมื่อละลายจุดนี้เสร็จเนี่ยเดี๋ยวมันจะมี monster เกิดมาอีกสองตัวนะครับซึ่งเลือดมีนิดเดียวนะก็เคลียร์ไม่ยากนะครับผมหลังจากเคลียร์ตรงนี้เสร็จเนี่ย มันก็จะให้เราขึ้นไปหาทางขึ้นไปบนภูเขานะครับผมเดี๋ยวผมตัดไปตรงนั้นเลยแล้วกันนะครับ เข้ามาด้านในตรงนี้ก็ไม่มีอะไรนะครับผมก็ยิงเคลียร์น้ำแข็งพวกนี้นะครับผมแล้วก็ยิงเคลียร์ monster ไปเนาะแล้วก็ข้ามไปนะครับผม หลังจากข้ามข้ามมาแล้วนะครับผมก็มันจะมี monster เกิดบริเวณแถวๆนี้นะครับก็เคลียร์ monster ไปแล้วก็เก็บกล่องนะครับ เมื่อเสร็จหมดแล้วนะครับผมมันก็จะมีผลึกอยู่ตรงนี้นะครับให้ตีผลึกไปด้วยนะครับผม เก็บผลึกไปนะครับผมแล้วก็กระโดดขึ้นไปนะ แล้วก็เก็บอ่ามันเป็นคล้ายๆกับที่ว่ารวมรวบรวมสามอันแล้วมันจะมีลมขึ้นมานะครับผมก็เก็บไปด้วยนะครับ แล้วก็วิ่งไป เก็บลมอันที่สองนะครับผมแล้วก็แวะเอาผลึกนะครับผมเคาะตรงนี้เอากล่องนะครับมีกล่องตรงนี้หนึ่งกล่องเนาะก็เคาะไปนะครับ หลังจากนั้นก็วิ่งต่อขึ้นมานะครับผม อีกนิดนึงตรงวิญญาณนะครับเอาอ่าวิญญาณลมมารวมเนาะสามอันนะครับมันก็จะมีลมขึ้นมานะครับเราก็ล่อนขึ้นมานะ ตามวิญญาณมันได้เลยนะครับ นี่นะครับก็จะมาถึงบริเวณด้านบนนี้นะครับบริเวณหน้าทาง เข้า dungeon เนาะ เงื่อนไขบริเวณหน้าดันนี้ก็คือเหมือนเหมือนกับที่เราทำมาทั้งสามจุดนะครับก็คือให้เราหาผลึก สีแดงนะครับผมไปละลายน้ำแข็งที่มันลอยอยู่ตรงบน dungeon นะครับทั้งสามจุดเนาะ ก็ให้เราวิ่งขึ้นมาตามทางเรื่อยนะครับมันจะมี monster ไอตัวลอยอ่ะผมเรียกชื่อมันไม่ถูกนะครับสามตัวนะเมื่อเราเคลียร์เสร็จหมดเนี่ยมันก็จะมีกล่องนะครับแล้วก็ จะมีผลึกสีแดงอยู่ตรงนั้นนะครับผม นี่นะครับผมก็ให้เรามาตีผลึกสีแดงตรงนี้นะครับแล้วก็วิ่งไปตรงเสาที่มันมีลูกสีแดงให้เก็บนะครับผมไม่รู้จะเรียกว่าอะไรเนาะ นี่นะครับก็ตีผลึกเก็บมานะครับแล้วก็วิ่งไปเก็บ ไอ้ลูกนี้ด้วยนะครับผม หลังจากนั้นเนี่ยก็เอาธนูยิงดีกว่านะครับไม่ต้องกระโดดไปเนาะ นี่นะครับ ละลายหนึ่งลูกนะครับหลังจากนั้นก็วิ่งไปตามทาง เพื่ออ้อมขึ้นไปด้านบนได้เลยนะครับ หลังจากเปิดจุดแรกเสร็จแล้วเนี่ยให้เราวิ่งอ้อมขึ้นมาทางด้านบนนะครับมันจะมี ฮิโรโช ตัวใหญ่อยู่ตรงนี้นะครับผมให้เราเคลียร์ตรงนี้ให้เสร็จนะให้เราฆ่าตัวนี้ไปนะครับผม หลังจากเรากำจัดไปแล้วเนี่ยมันก็จะมีกล่องให้เก็บแล้วก็มี ผลึกสีแดงอยู่บริเวณนี้นะครับผม ผลึกนี้เนี่ยผมแนะนำว่าให้ใช้หลายๆรอบก่อนที่จะเอาไปละลายนะครับเพราะว่า ไอ้ลูกผลึกนี้หลังจากที่เราเอาไปละลายหินใน quest แล้วเนี่ยมันจะไม่ summon ออกมาใหม่นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยใช้หลายๆรอบก่อนนะครับก็คือเอาไปละลายละลายหินที่เราต้องการจะละลายก่อนเนาะ อย่างเช่นในคลิปนี้เนี่ย ผมจะเอาไปละลายอ่า puzzle ในการเปิดกล่องก่อนนะครับอ่าเดี๋ยวดูไปในตามคลิปเลยเนาะลูกนี้เนี่ย ลูกแรกนะครับผมเอาไปยิงฝั่งนู้นก่อนเลยนะครับผมไกลๆนะนี่นะครับ นี่นะ เปิดกลไกทิ้งไว้ก่อนนะครับเดี๋ยวท้ายคลิปเนี่ยเดี๋ยวผมค่อยวิ่งไปเก็บอีกทีนะครับผม รอเกิดอีกลูกหนึ่งนะครับ หลังจากนี้ลูกนี้เนี่ย ให้เราเอาไปยิงละลายหินตรงกลางได้เลยนะครับผม ในมุมนี้เนี่ยผมยิงลูกข้างหน้าไม่ได้เพราะมันบังอยู่นะครับผมก็เลยยิงลูกสูงเนาะ นี่นะครับผม ถ้าใครไม่สะดวก ยิงไม่ไม่ไม่โดนหรือว่าเล่นในมือถือมันเล็งยากก็ หาจุดร่อนไปก็ได้นะครับผมจุดร่อนไป ไปตีธรรมดาเอาก็ได้นะครับผมหลังจากนั้นให้เราปีนเข้าไปข้างบนนะครับโอเคนะครับคือ <laughs> มีปัญหานิดหน่อยนะครับก็คือไฟล์ที่ผมอัดไว้แล้วก็ อธิบายไปด้วยเนี่ย มันหายนะครับผมมันถึงตรงนี้นะครับหลังจากนี้เนี่ยไฟล์มันโปรแกรมอัดมันมีปัญหานะครับมันหายไปเลยเนาะ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวผมจะค่อยๆอธิบายจากตรงนี้ไปหลังอ่าต่อจากเมื่อสักครู่แล้วกันนะครับผมเพื่อให้เห็นภาพนะเพราะว่า quest อะผมทำเสร็จไปแล้วนะครับมันเสร็จไปแล้วเนาะ ยังไงก็จะพยายามอธิบายให้ดีที่สุดแล้วกันนะครับผม ก็เริ่มจากตรงนี้ใช่ไหมครับผม หลังจากยิงอ่าละลาย ลูกที่สองเสร็จแล้วนะครับผมก็ให้ปีนขึ้นตรงนี้มานะครับ นี่นะครับแล้วมันจะมีวิญญาณอยู่ตรงนี้หนึ่งดวงนะครับผมอ่าวิญญาณที่พาไปหาเสาอะนะครับผมผมเรียกว่าแบบนั้นนะ ก็ให้เราตามวิญญาณข้ามมาฝั่งนี้นะครับผม มันก็จะอ่าวิญญาณมันก็จะมาตรงเสานี้นะครับแล้วเราก็จะได้กล่องตรงนี้หนึ่งกล่องนะครับหลังจากนั้นก็เปลี่ยนให้เอาตัวลมนะครับผม มาเป่าเสาตรงนี้นะครับผม แล้วก็ร่อนขึ้นไปได้เลยนะครับ นี่ อ่าเมื่อเราข้ามฝั่งมาตรงนี้เนี่ยมันจะมี monster อยู่กลุ่มหนึ่งนะครับผมถ้าเราเคลียร์ไปแล้วเราก็จะได้กล่องอีกหนึ่งกล่องนะครับหลังจากนั้นก็ มาตีตรงนี้นะครับผม นี่ผลึกอันนี้นะครับแล้วก็ ใช้ธนูนะครับผม ไปตีผลึกอีกหนึ่งผลึกที่เหลือนะครับผมไปละลายน้ำแข็งที่เหลืออีกหนึ่งก้อนนะครับที่อยู่บนเสาบนเสานะครับผมแต่ตอนนี้เสามันไม่มีแล้วเนาะเพราะว่าคลิปผมมีปัญหานะครับ จะยิงลงไปก็ได้นะครับผมจะยิงใส่ผลึกก็ได้หรือว่าจะกระกระโดดลงไปตีก็ได้นะครับผมนะ หลังจากนั้นเนี่ยเมื่อเราละลายครบสามแล้วเนี่ย ตรงน้ำแข็งสามลูกที่เราละลายไปอ่ะมันจะมีเป็นลูกกลมๆแล้วก็มีเฟืองอยู่ข้างในอ่ะครับผมให้เราร่อนลงไปกดทีละลูกได้เลยนะครับผมเนี่ย มันจะลอยอยู่กลางอากาศแบบนี้ใช่ไหมครับผมเราก็ไปไล่กดทีละลูกให้ครบสามลูกเลยนะครับผม เมื่อเรากดอ่าเสร็จปั๊บเนี่ยมันจะมี cutscene แป๊บหนึ่งนะครับหลังจากนั้นก็ มันจะมีกล่องหน้าดันแถวๆนี้นะครับผม สามสี่ กล่องนะครับให้เราเก็บให้หมดนะครับแล้วก็เปิดดันได้เลยนะครับผม หลังจากเก็บกล่องสมบัติอะไรเสร็จหมดนะครับผมก็จะเปิดดันได้เลยนะครับผมแล้วก็สามารถกลับไปส่ง quest ก็เสร็จสมบูรณ์ได้เลยนะครับแต่ว่าเดี๋ยวผมมีติดไว้อีกอย่างหนึ่งก็คือ
行くわよ。
ที่ผมยิงไว้ตรงกลางคลิปใช่ไหมครับเมื่อสักครู่นะครับผมที่ผมยิงข้ามฟากมาที่ละลายหินไว้นะครับเดี๋ยวผมจะไปอธิบายอีกทีเนาะ ก็คือที่ผมยิงข้ามมาก็คือฝั่งนี้นะครับจากตรงนู้นเนาะ
急がないと。
มันจะมีกล่องอยู่ตรงนี้นะครับแล้วก็ มีน้ำแข็งปกอยู่นะครับก็คือผมจะยิงมาใส่ตรงนี้หนึ่งเพื่อเก็บกล่องหนึ่งกล่องนะครับแล้วก็
急がないと。
น้ำแข็งตรงนี้นะครับเพื่อ เปิดให้กดกลไกตรงนี้ได้นะครับนี่กดสองอันแล้วก็มีกล่องอยู่ในนี้อีกสองกล่องนะครับ ก็จะประมาณนี้แหละนะครับผมที่ที่ผมยิงไว้เมื่อสักครู่เนาะ
急がないと。
ยังไงถ้าชอบก็ฝากกด Subscribe กดไลค์ให้ด้วยแล้วกันนะครับผมสำหรับคลิปนี้ก็จบแต่เพียงเท่านี้ครับเจอกันใหม่คลิปหน้าครับบ๊ายบายครับผม
冒険も商売もチャンスは一瞬なの。